อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ ดนวัตโรงกลึงเดชอุดมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูปั้ม ตัวเดินนะครับ หรือว่าปั้ม เอส เอช ที ของรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ ดี ซี หกสิบ แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ แล้วก็หรือว่าเป็นตัว ดี ซี หกแปด นะครับ อ่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูตัว Modify แล้วก็ตัว Standard ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ทางร้านเรา จำหน่ายนะครับ มีไว้เพื่อขายนะครับตัวนี้ซึ่งเป็นตัว Modify แล้วก็เป็นตัว Standard นะครับ ลูกแรกนะครับจะเป็น ดี ซี หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นตัว Modify ของทางร้านเราที่ ฤดูกาลนี้เราจะทำขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดของตัวโมนี้นะครับก็คือปัจจัยหลักๆที่เราได้ทำการ ซ่อมบำรุงและก็ Modify ตัวนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าปั๊ม รุ่น ดี ซี หกสิบ เป็นรถเกี่ยวข้าวที่อายุการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็ต้องเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราการไหลของน้ำมันนะครับ ซึ่งปัญหาหลักๆที่เจอที่เราวิเคราะห์ได้ก็คืออัตราการไหลน้ำมัน ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ เราก็ต้องเพิ่มอัตราการไหลของน้ำมันโดยใช้ปั๊มชาร์จของ ดี ซี เจ็ดสิบ ซึ่งมีความหนามากกว่าเพื่อเพิ่มอัตราการไหลนะครับ ดูดอัตราการไหลของน้ำมันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกรองของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ เพื่อ น้ำมันที่สกปรก ไหลผ่านได้ง่าย มากกว่าเดิมนะครับ แล้วเข้าไปตรงแผ่นเอียงนะครับ แล้วก็เพิ่ม ระยะแผ่นเอียงให้ เพิ่มมากขึ้นเพื่อจะเพิ่มความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะได้แรงขึ้นอีกนะครับสำหรับตัว Modify นะครับ ตัวนี้เราทำเพื่อจำหน่ายนะครับ ลูกนี้ก็คือเป็นลูกที่ทางร้านทำจำหน่ายนะครับ ท่านที่สนใจหรือเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ลูกนี้นะครับ ส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ก็ขายเหมือนกันนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่เราไปจับมาจาก จ่าจึกนะครับจ่าจึกอยู่บุรีรัมย์นะครับ คือไปจับมาลูกลูก ดี ซี เจ็ดสิบ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เรามาทำการปรับระยะเปลี่ยน ปรับระยะ wrapping แผ่นเพจพวกบล็อกนิ้ว แผ่นเพจวาล์วพวกแผ่นร้อยนิ้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเพจ แผ่น sweep plate นะครับใหม่นะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น spacer นะครับ เป็น spacer หรือว่าเป็นข้อต่อนะครับสำหรับ ดี ซี หกสิบ ที่ทำ Modify นะครับสำหรับตัว Modify ตัวนี้จะเป็นข้อต่อเพราะว่าเกลียวของกรองของ ดี ซี หกสิบ จะเป็นเกลียวอีกขนาดหนึ่งนะครับ แล้วก็ของ ดี ซี เจ็ดสิบ ก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่งเราก็ต้องทำเป็น spacer ต่อนะครับ ต่อตัวนี้ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ขายเฉพาะตัวนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เราทำขึ้นเพื่อ ให้สะดวกในการไหลของน้ำมันนะครับ เพราะว่าปั๊ม ดี ซี หกสิบ เนี่ยอายุการใช้งานเยอะเพื่อนๆสมาชิกอาจจะมีรถแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูเรื่องน้ำมันนะครับ อาจจะสกปรกหรือว่าอัตราการไหลไอ้น้ำมันในแท้งอาจจะน้อย หรือว่าสกปรกนี้ครับก็คือเราจะแก้ไขปัญหาจุดหลักๆของปั๊ม ดี ซี หกสิบ ที่เกิดปัญหา ถ้าเกิดปั๊มตัวนี้อัตราการไหลน้ำมันไม่เพียงพอหรือว่าน้ำมันขาดเนี่ยก็จะทำให้อะไหล่ไส้ด้านในนะครับสึกหรอได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวนี้ก็พร้อม พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือเราเอามาทำการ maintenance ปรับ ระยะแล้วก็ทำการเช็คนะครับ แล้วก็ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปั๊มตัวนี้ สองตัวนี้ก็คือมีอยู่ที่ร้านนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ หรือว่าจะ ตี turn นะครับ เราก็ยินดีนะครับ ตี turn สำหรับ ปั๊มของลูกค้าที่ไม่มีแรงแล้วก็เอาตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตี turn นะครับ เราก็รับตี turn นะครับ ส่วนปั๊มลูกค้าที่มีปั๊มมือสองอยู่แล้ว อยากจะขายนะครับ เราก็ รับซื้อนะครับ ก็ดูตามสภาพของปั๊มแต่ละลูกนะครับ เพื่อ เราจะรับซื้อมาแล้วก็มาทำการ ซ่อม maintenance ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ เก็บไว้เพื่อ เป็น spare part นะครับ ให้ลูกค้าที่ต้องการงานด่วนในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับ ตัวนี้เรามีแค่สองรุ่นนี้นะครับมีสองรุ่นนี้ส่วน ดี ซี เก้าสิบห้า นี้เรายังไม่มีนะครับ เรายังไม่มี ตัว spare ตัวสต็อกไว้เพื่อให้ลูกค้าที่ต้องการ งานด่วนนะครับ ก็คือยังไม่มีนะครับ แต่ก็ระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ น่าจะน่าจะมีเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีอยู่สองลูกนี้สำหรับตัว Modify แล้วก็ไอตัว Standard ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางเฟซทาง ไลน์ หรือว่าทางเพจร้านนะครับ ช่วงนี้เราก็จะทำการเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อ เตรียมรองรับ งานที่จะเข้าในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ต้นฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูกาล ข้าวข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังนะครับ ทั้งทั้งสองนี้ก็คือช่วงนี้ก็มีลูกค้าส่งเข้ามาทำอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มีงบก็แนะนำให้ส่งมาทำไว้ก่อนจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงในช่วงฤดูกาลใกล้ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วน spare part อะไหล่ชุดซ่อมรายละเอียดต่างๆของทั้งสามรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเอาไป อยากจะเอาไปเปลี่ยนหรือว่าอยากจะ ลองซ่อมเองก็เราก็มีอะไหล่มีอุปกรณ์มีพวก พวก O-ring ซีลประเคนพวกอุปกรณ์ชุดซ่อมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เพราะว่าเราได้ทำการเตรียมเตรียมพวกอุปกรณ์พวกนี้ ไว้เพื่อรองรับ สำหรับฤดูกาลหน้าแล้วครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือว่าข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ เพื่อนๆที่สงสัยจุดตรงไหนนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ท่านที่จะ ซ่อมไว้รอเปิดฤดูกาลนะครับ ก็ตามที่อยู่ที่อยู่ ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับสำหรับ ที่อยู่ร้านนะครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าทางเฟซทางไลน์ YouTube นะครับ ติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อได้ทั้งสามช่องทาง สี่ช่องทางนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากที่การสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ